สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับ เราพาลงพื้นที่ไปที่สวนสัตว์สงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูเจ้าจ้อนหรือว่าคุณจรครับ ลิงชิมแปนซี ฉลาดแสนสนของสวนสัตว์สงขลานะครับ ชี้ชะตานัดชิงชนะเลิศฟุตบอล ยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ ว่าระหว่างอังกฤษกับอิตาลี ที่จะเตะกันในช่วงที่สองคืนนี้ครับ ใครจะได้แชมป์ใครจะชนะครับ หลังจากที่มันทายผลคู่อังกฤษ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ถูกต้องมาแล้ว สี่ นัดรวดครับ ทีนี้ก็มานัดตัดสินนัดชิงชนะเลิศนะครับ มาดูกันครับว่าเจ้าจ้อน จะทายถูก อีกไหมครับ นี่มาเลยครับ คุณวันชัยตันวัฒนาผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาและก็เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ครับส่งสัญญาณปรบมือต้อนรับคุณจอนหรือว่าเจ้าจ้อนครับ ออกมาจากคอกมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเจ้าจ้อนจะเลือกใคร ป้าบ ดึงธงชาติอังกฤษ แล้วก็ดึงธงชาติอิตาลีด้วยครับ แล้วก็พาสะบัดไปกับพื้น โบกสะบัดพร้อมลูกฟุตบอลไปปลิวว่อนไปแล้วครับโน่นไปแล้วครับ ที่เดิมที่เก่าครับมุมนี้ครับ พอได้ของเล่นฟุตบอลพอได้ธงชาติก็นี่แหละครับ แนวนี้แหละครับของเราครับ และทีนี้จะตัดสินกันยังไงล่ะครับ นี่เพราะว่ามันคว้าทั้งธงชาติอังกฤษและธงชาติอิตาลี พร้อมๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ มาลุ้นกันครับ ว่าจะเหลือธงชาติทีมไหนครับ ไปแล้วไปแล้วลากไปทั้งสองธงเลยครับทั้งอังกฤษทั้งอิตาลี อ่ะเดี๋ยวลุ้นครับเดี๋ยวลุ้นครับ มาดูกันครับ เจ้าจอนจะหยิบธงชาติทีมไหน อ่ะเดี๋ยวผมขอเล่นบอลก่อนนะครับ แม่นัดชิงชนะเลิศจะให้ผมฟันธงไปเลยเนี่ยมันก็ง่ายไปครับ ให้ผมเล่นก่อนครับรอก่อนสิครับ นี่มาแล้วครับ เดี๋ยวดู <laughs> ยังครับยังครับยังไม่เลือกครับยังเล่นบอลอยู่ครับเล่นตัวจริงๆครับรอบชิงชนะเลิศนี่ครับแม่ ขอเล่นก่อนนี่ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวให้ผมเล่นก่อนครับไอ้จอนคุณจอน เรียบร้อยครับนี่ครับสุดท้ายก็เดินไปถือธงชาติอังกฤษมาแล้วครับ วิ่ง ตุเลงตุเลงมาแล้วครับแล้วก็โบกสะบัดเหมือนเดิมครับนี่อังกฤษต้องชนะอีกแล้วครับอังกฤษต้องได้แชมป์ครับผมชอบอังกฤษครับนี่เฮ้เลยครับงานนี้ครับ สุดท้ายครับเจ้าจ้อนก็คว้าธงชาติอังกฤษอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันครับคืนนี้ครับว่าเจ้าจ้อนนะครับจะทายถูกหรือเปล่าในนัดชิงชนะเลิศคืนนี้ครับฟุตบอลยูโร นะครับ หลังจากที่ สี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยคู่ของอังกฤษเนี่ยมันทายผลถูกหมดเลยครับตั้งแต่อังกฤษชนะโครเอเชียชนะเยอรมันชนะยูเครนชนะเดนมาร์กและก็เนี่ยครับนัดชิงชนะเลิศมันก็ยังคงหยิบติมธงชาติอังกฤษมาชูนะครับ งานนี้ก็ได้น้ำแดงได้มะม่วง และก็ได้ทุเรียนบ้านนะครับเป็นของรางวัลค่าเหนื่อยนะครับ คืนนี้มาลุ้นกันครับว่า เจ้าจ้อน จะทายผลถูกเพง ทุกคู่หรือเปล่าครับเหลือคู่นี้คู่เดียวแล้วครับรอบชิงชนะเลิศคืนนี้ครับระหว่างอังกฤษกับอิตาลีส่วนเจ้าจ้อนหรือว่าคุณจอนครับแหมนี่ขึ้นไปนั่งดูด น้ำแดงของโปรดบนเชือกแล้วครับสไตล์เขาครับนี่ก็คือสีสันการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับที่ทางสวนสัตว์สงขลา จัดกิจกรรมเพื่อสร้างสีสันทายผลฟุตบอลโดยเฉพาะคู่อังกฤษนะครับซึ่งแฟนบอลชาวไทย ลุ้นกันตลอดและก็มีแฟนบอลเยอะครับและก็เจ้าจอนมันก็ทายถูกมาสี่นัดรวดแล้วครับมาดูกันอีกทีนัดสุดท้ายวินหรือเปล่าเจ้าจอนถ้าวินนี่ครับมีเฮเลยครับเดี๋ยวจะได้ของรางวัลอะไรเป็นรางวัลเนี่ยมาดูกันครับ
แสดงว่าอ่านเขาไม่กิน
เอาเร็ว เอาเร็ว